สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอเชิญด้านนอกถ้าเกิดหมดภารกิจแล้ว มารวมตัวกันได้เลยนะคะ เพราะว่า 10 นาฬิกานิดๆแล้วนะคะ ก็เราจะได้ ทุกอย่างจะได้เสร็จทำเร็วนิดนึงนะคะ จะได้มีเวลาฟังเทศน์ยาวๆเอเมนไหมคะ เราชอบเรียนพระคัมภีร์เอเมนไหมคะ ก็จะได้มีเวลาอธิษฐานด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะขอขอบคุณครับ วันนี้ก็อยากจะขอนำเสนอต่อนะคะ จากเรื่องวิสัยทัศน์คราวที่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ที่เราจะไปในทิศทางของพระเจ้า เอเมนไหมคะ เอเมน ก็โดยที่เราก็อยู่ภายใต้สมาคมความหวังนะคะ เราก็เลยจะไปในทิศทางไปในวิสัยทัศน์เดียวกับเขานะคะ เอเมน เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดดูแลเราในการแสวงหาพระเจ้าร่วมกัน ขอพระองค์ทรงโปรดเปิดเผยสำแดงกับชีวิตของเราในเรื่องของทิศทางและวิสัยทัศน์ของคริสตจักรที่ปีนี้จะเป็นปีที่เราจะถวายเกียรติพระเจ้ามากขึ้น ในสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาในชีวิตของเราแต่ละคน แล้วก็ในภาพรวมของคริสตจักรด้วย ขอพระองค์ทรงโปรดเจิมสติปัญญาของเราทุกคนที่จะเข้าใจในพระประสงค์ของพระองค์ เราฝากไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เอเมนค่ะ ขอเชิญพี่น้องอ่านร่วมกันค่ะ โอเค ถ้าท่านเมื่อกี้เขียนอะไร อ๋อ โอเค เขียนดีมากเลยค่ะปากกา ค่ะ เดี๋ยวขอเชิญพี่น้องอ่านร่วมกันก่อนนะคะ วิสัยทัศน์ของคริสตจักรความหวัง คริสตจักรความหวังมีวิสัยทัศน์ที่จะถวายพระเกียรติพระเจ้าด้วยการดำเนินชีวิตตามพระมหาบัญญัติและพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์และส่งเสริมการปฏิบัติศาสนกิจตามพระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะ ก็ จะพยายามมา ย้ำเรื่องนี้สักปีละ2ครั้ง <laughs> ทุกเดือนที่1แล้วก็ประมาณเดือนที่7นะคะ ถ้าไม่ลืมเนาะ ได้อธิบายไปแล้วเนาะ แล้วก็ชวนคุยว่า เอ๊ะ พระมหาบัญญัติก็คือรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ รักเพื่อนบ้านเหมือนตัวเอง พระมหาบัญชาก็คือในมัทธิว 28 ที่เราจะสร้างสาวกของพระเยซูนะคะ โดยที่พึ่งพาฤทธิเดชของพระเจ้าเนาะ แล้วก็เราก็จะยึดพระวจนะพระเจ้าเป็นหลักนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำถูกต้องต่อพระเจ้านะคะ เอเมน ทีนี้เดี๋ยว คราวที่แล้วเนี่ยเราดูเรื่องของทิศทาง ของโบสถ์นะคะ โดยที่ส่วนแรกเนี่ยจะอิงในพระธรรมกิจการบทที่2ไปแล้วนะคะ ประการที่1นะคะ ก็คือคริสตจักรที่มีพระวจนะพระเจ้า พูดด้วยกันพระวจนะพระเจ้า พระวจนะพระเจ้า ประการที่2คือคริสตจักรที่มีการสามัคคีธรรม พูดด้วยกันสามัคคีธรรม พูดด้วยกันประการที่3คริสตจักรที่มีความเชื่อหมายสำคัญการอัศจรรย์ ความเชื่อ หมายสำคัญการอัศจรรย์นะคะแล้วประการที่4ก็คือคริสตจักรที่สรรเสริญและนมัสการนะคะ เอเมน ค่ะเนื่องจากเจ้าหน้าที่เรายังใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นนะคะเดี๋ยวจะไปเลื่อนเองก่อน รอเจ้าหน้าที่โตแล้วเจ้าหน้าที่มาช่วยเลื่อนให้แม่นะลูกนะ โอเค
ไม่เอาไม่
และสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูอีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กับส่วนในกิจการบทที่2เลยนะคะ ขอเชิญเราอ่านด้วยกันในกิจการบทที่6นะคะเราอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องสนใจเด็กอีกแล้วนะคะ กิจการบทที่6ข้อ1ถึง7นะคะเอ้ยข้อ1ถึง4นะคะเราอ่านด้วยกันนะคะ ในเวลานั้นเมื่อพวกสาวกกำลังเพิ่มจำนวนขึ้นพวกยิวที่พูดกรีกพากันบ่นติเตียนพวกยิวที่พูดฮีบรู เพราะบรรดาแม่ม่ายของพวกเขาถูกทอดทิ้งไม่ได้รับแจกอาหารประจำวัน อัครทูตทั้ง12คนจึงเรียกพวกสาวกมาประชุมกันแล้วกล่าวว่าการที่เราจะละเลยพระวจนะมัวไปแจกอาหารก็ไม่สมควร เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงเลือก7คนในพวกท่านที่มีชื่อเสียงดีเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และสติปัญญา เราจะตั้งให้เขาดูแลงานนี้ส่วนเราจะอุทิศตัวในการอธิษฐานและในพันธกิจด้านพระวจนะนะคะเอเมน อันนี้เราก็เห็นว่าจากกิจการบทที่2แล้วตอนนี้มาสู่บทที่6แล้วก็คือคริสเตียนเริ่มมีการ อะไรนะฟอร์มตัวการรวมกลุ่มที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นด้วยแน่นอนว่ามนุษย์คนบาปเมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นธรรมดามากที่จะเกิดความไม่เข้าใจกันนะคะถ้าเกิดเราไม่จัดการความไม่เข้าใจ อย่างดีอ่ะมันก็จะ บานปลายเกินแบบเลยเถิดไปจนไปถึงความขัดแย้งได้นะคะทีนี้เราก็จะเห็นว่าสองกลุ่มซึ่งเป็นคนยิวเหมือนกันแต่เหมือนกับพูดคนละภาษาคนยิวที่พูดกรีกกับคนยิวที่พูดฮีบรูนะคะที่ขัดแย้งกัน ทีนี้บทเรียนที่เราได้จากพระวจนะตอนนี้ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการนะคะ
บริหารจัดการ
พอเราพูดถึงคำว่าบริหารจัดการเราจะนึกถึงคำว่าระบบนะคะระบบ ทีนี้พี่น้องคะเมื่อพูดถึงระบบพี่น้องอยู่ในระบบไหมคะ
อยู่
อยู่ระบบอะไรคะ อยู่ อย่างน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีชื่ออยู่ในระบบประชากรไทยใช่ไหมคะไม่ว่าเราจะแบบมีสัญชาติไทยโดยกำเนิดหรือไม่ก็ตามเนี่ยเรามีชื่ออยู่ในระบบเนาะ ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็บางคนก็จะอยู่ในประกันสังคมใช่ไหมอย่างตัวข้าพเจ้าอยู่ม39บางคนก็อยู่บัตรทองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นระบบในฝ่ายโลกในฝ่ายสังคมเนาะ แต่ว่าในฝ่ายจิตวิญญาณล่ะคะเราอยู่ระบบไหนคะ เราอยู่ระบบอะไรนะเติมเงินหรือของไม่ใช่เราอยู่ในระบบของพระเยซูเอเมนไหมคะทีนี้เนี่ยเรารู้เลยว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งระบบระเบียบไม่ใช่พระเจ้าแห่งความวุ่นวายเนาะดังนั้นเองเนี่ยการที่เราอยู่เป็นระบบระเบียบเนี่ยก็ถือว่าสอดคล้องในพระวจนะพระเจ้า ก็เลย อยากชวนพี่น้องอธิษฐานเผื่อนะคะใน เรื่องของระบบเนี่ยมันมีรายละเอียดอยู่5ประการด้วยกันก็คืออันที่1ก็คือเรื่องของคณะกรรมการนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็คือ ข้าพเจ้าเองก็ช่วยอยู่ในงานเบื้องหลังนะแต่ว่าไม่ได้เป็นชื่อในกรรมการเนาะ จริงๆก็เป็นนะเป็นเลขา <laughs> แต่ว่าก็จะมีกรรมการหลักอีก3ท่านก็คืออาจารย์ชายนะคะแล้วก็มี ป้าออนนะคะแล้วก็มีลุงอดุลนะคะปรบมือให้ทั้ง3ท่านนี้ด้วยกันค่ะ ป้าออนลุงอดุลแล้วก็อาจารย์ชายนะคะที่เป็นเหมือนแบบว่าตัวแทนของพวกเราเนาะก็ ช่วยรับพระพรแล้วก็ช่วยดูแลสิ่งต่างๆให้แต่จริงๆอ่ะส่วนตัวก็คิดว่าพี่น้องหลายๆท่านมีบทบาทในการช่วยดูแลโบสถ์อยู่แล้วแต่แค่เราก็จะวนเวียนชื่อกันเนาะแบบผลัดกันขึ้นมาเป็นกรรมการนะคะแต่ว่าหน้าที่ ในอะไรภาระใจในการปฏิบัติดูแลเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยไม่ว่าท่านจะมีชื่ออยู่ในกรรมการหรือไม่ท่านก็มีชื่อในแผ่นดินสวรรค์เอเมนไหมคะ
อาเมน
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะอธิษฐานเผื่อเรื่องของระบบบัญชีการเงินระบบบัญชีทรัพย์สินนะคะระบบเอกสาร ระบบเอกสารเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ชายกับข้าพเจ้าหลักๆเลยนะ <laughs> ขอพระเจ้าช่วยแล้วก็เรื่องของการพัฒนารอบนมัสการและโปรแกรมในโอกาสต่างๆนะคะก็ เนี่ยคือ จากพระวจนะในกิจการบทที่6เนี่ยถามว่าเรียนพระคัมภีร์มันสำคัญอยู่แล้วแต่เราก็ไม่อาจละเลยในการดูแลฝ่ายกายภาพได้เอเมนไหมคะ
อาเมน
เอเมนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำทุกอย่างอย่างสมดุล ไม่ได้หมายความว่า ผู้ที่มีฝีมือปรุงอาหารอร่อยท่านไม่ฝ่ายวิญญาณไม่ได้หมายถึงแบบนั้น คนทำอาหารอร่อยคนจัดสถานที่ทำความสะอาดซ่อมแซมอาคารท่านก็ฝ่ายวิญญาณพอๆกับคนที่สอนพระคัมภีร์นั่นแหละเอเมนไหม
เอเมน
นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเราก็มีส่วนร่วมกันเพื่อที่คริสตจักรของเราจะมี การบริหารจัดการที่ดีนะคะก็อธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดดูแลโบสถ์ของเรานอกจากทิศทางที่ได้จากกิจการบทที่2แล้วขอพระองค์ทรงโปรดช่วยในพระธรรมกิจการบทที่6ด้วยที่เราเองจะเป็นคริสตจักรที่มีการบริหารจัดการที่ดีเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ3ท่านที่ได้ถวายตัวเป็นคณะกรรมการในปีนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังอาจารย์ชาย ป้าออแล้วก็ลุงอดุลในการที่เขาจะมีส่วนใน คริสตจักรเป็นพร
ฝ่ายนมัสการ
และพี่น้องคนอื่นๆด้วยที่จะมีส่วนร่วมในงานรับใช้เป็นกรรมการเป็นทีมงานที่ดีของพระเจ้า
และฝ่ายคริสตจักร สี มีระบบมีระเบียบ มี ถวายเกียรติพระเจ้า
นอกจากนั้นขอพระองค์ทรงโปรดช่วยดูแลเราในเรื่องระบบการเงินทรัพย์สินและเอกสารที่เราเองจะสามารถ
มีการเป็นระเบียบโปร่ง ในฝ่ายวิญญาณจะ ร่วมกันในการเป็นฝ่ายนมัสการ
ดำเนินงานได้อย่างถูกต้องแม่นยำครบถ้วนไม่มีขาดตกบกพร่องอะไรเลยเพื่อเราจะถวายเกียรติพระเจ้าสูงสุด
และก็ ฝ่าย สถิต จะ นามพระเยซู ที่เราเชื่อว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าแห่งความเป็นระบบเป็นระเบียบ
แล้วก็ให้เราบริหารจัดการสิ่งต่างๆให้ได้อย่างการเกิดดอกออกผล
และเราก็จะนมัสการพระองค์
ขอพระองค์ทรงโปรดดูแลในเรื่องของการพัฒนารอบนมัสการและโปรแกรมต่างๆที่เราเองจะ
ร่วมด้วย และเราจะรู้
ถวายเกียรติพระเจ้าแล้วก็ใช้โอกาสต่างๆในการชวนคนมาโบสถ์จัดกิจกรรมพิเศษเพื่อที่
น้ำพระทัยของพระองค์และขอพระบิดาทรงนำเรา ให้ชีวิตของเรานั้น
เราจะฉวยโอกาสในการเป็นพระพรในการประกาศข่าวประเสริฐด้วย
จำเริญขึ้น เติบโตเป็นผู้ใหญ่ใน
และพี่น้องก็จะมีส่วนร่วมในโปรแกรมต่างๆอย่างดีเลิศขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระคริสต์นั้น ในนามพระเยซูเอเมน
อาเมน
อาเมนค่ะ ทีนี้ก็มาอีกเรื่องนึงนะคะจากคำเทศน์ครั้งที่แล้วค่ะ คำเทศน์ครั้งที่แล้วนะคะ ถามว่าคริสตจักรโครินธ์ถูกตักเตือนเรื่องอะไรคะแฟนพันธุ์แท้พระคัมภีร์คริสตจักรโครินธ์ไม่มีอยู่ในนี้ค่ะ
ไม่มี
คริสตจักรโครินธ์ถูกตักเตือนเรื่องอะไร
ตักเตือนเรื่อง
ขอใบ้ว่ามี2เรื่อง อาจารย์ชัยยิ้มส่งกำลังใจให้ทุกคนลืมไปแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะก็คือเรื่องการเผยพระวจนะกับการอธิษฐานภาษาแปลกๆนั่นเองนะคะ ไม่ได้แปลว่าแม่นพระคัมภีร์เหมือนคนอื่นนะก็ขอบคุณพระเจ้าที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีเหตุขัดข้องบางประการในการตัดต่อวิดีโอคำเทศน์ค่ะก็เลยทำไป2รอบค่ะก็เลยแม่นมากกับคำเทศน์อาทิตย์ที่แล้วนะคะก็เลยมาแซวพี่น้องนะคะทีนี้เนี่ย พอพูดถึงระบบนะคะส่วนตัวที่เป็นคนที่ทำวิดีโอคำเทศน์เนี่ยนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเสียงนะคะอย่างตอนนี้พี่น้องได้ยินเสียงรบกวนไหมคะ ลูกสาวใครเอาลูกเราเอง <laughs> นะคะก็จะมีเสียงคือ เราต้องยอมรับว่าตอนนี้ห้องประชุมของเราเสียงค่อนข้างก้องเนาะแล้วก็แปลกมากเลยคือไอ้ โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ค่ะที่ใช้อัดเสียงเนี่ยค่ะมันดูดเสียงเก่งมากเลยพี่น้องมันดูดเสียงทุกอย่างยกเว้นเสียงที่ออกจากลำโพง <laughs> นะคะก็เดี๋ยวจะลองดูว่าเนี่ยปีนี้จะสามารถพัฒนาหรือปรับอะไรไปได้บ้างนะคะ
เสียงกล้อง
ทีนี้เนี่ย กลับมาที่เรื่องโครินธ์นะคะถูกจดจำด้วย2เรื่องเรื่องของการ อธิษฐานภาษาแปลกๆและการเผยพระวจนะในที่ประชุม อันนี้เข้าโหมดซีเรียสละ ถ้าคริสตจักรโครินธ์ถูกจดจำใน2เรื่องเนี้ยที่พี่น้องคิดว่าคริสตจักรภูสิงห์อยากถูกจดจำในรูปแบบไหนคะ
จดจำในรูปแบบไหน
ค่ะ เวลาเราเห็นเด็กที่ทำตัวดีอะค่ะ เราคิดว่าเด็กคนหนึ่งเขาทำตัวดีเพราะอะไรคะจากประสบการณ์พี่น้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อืม
การที่เด็กคนหนึ่งจะทำตัวดีเนี่ยเราคิดว่าเป็นเพราะอะไร
คำสอน
สอนใช่ไหมคะ ใครก็ตามที่เลี้ยงเด็กคนนั้นเนี่ยแปลว่าเขา ตั้งใจเลี้ยงเด็กคนนี้อย่างดีเนาะ หรือบางทีเด็กเขาก็อาจจะมีคือเด็กไม่ใช่ผ้าขาวเนาะเขามีบางอย่างที่พระเจ้าใส่ไว้ตั้งแต่เกิดมาเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราจะชมเด็กที่ดีเนี่ยเราจะชมใคร เราจะชมเด็กหรือเราจะชมคนที่เลี้ยงหรือเราจะชม ก็ขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราเจอเด็กดื้อล่ะคะ เราเจอเด็กดื้อเราคิดเห็นยังไงคะ ข้าพเจ้าได้ยินมีพี่น้องหลายคนหนุนใจว่าเวลาลูกดื้อเนี่ยก็เป็นธรรมชาติของเด็ก <laughs> แต่คือมันเป็นคำหนุนใจที่เป็นจริงเนาะมันก็เป็นธรรมชาติของเด็ก แล้วมีความคิดเห็นอื่นอีกไหมคะมีใครไม่ชอบเด็กไหมแบบว่า ข้าพเจ้าก็เพิ่งมา มีความคิดแง่บวกหรือว่ารักเด็กเล็กๆก็ตอนที่มีลูกของตัวเองเนี่ย
อืม
สำหรับคนที่ไม่ชอบเด็กหรือรำคาญเด็กเนี่ยเด็กดื้อบางทีมันก็ แอบคิดว่า โตมายังไงนะอะไรเงี้ย
พ่อแม่ไม่อบรมพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ใช่ไหมแบบ คือบางทีก็ จะว่าพ่อแม่บางทีก็ลามไปปู่ย่าตายาย <laughs> ยังไงนะไอเด็กคนนี้นี่มันยังไงเนาะ ล่าสุดมีข่าวใช่ไหมคะเด็กที่มัน คือจริงๆไม่ใช่เด็กอ่ะเป็นวัยรุ่นแล้วที่ไปพูดจาเกรียนๆแล้วก็มี คนนึงที่เขาชื่อกันจอมพลังอะไรสักอย่างแล้วก็คือแบบว่า คือกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยเขาเหมือนล้ำเส้นในทางกฎหมายของคนเลยนะ อันนั้นก็คือเด็กฝ่ายกายภาพเด็กฝ่ายวิญญาณนะคะ คนดื้อฝ่ายวิญญาณเวลาท่านเห็นท่านรู้สึกยังไง ขอบคุณพระเจ้า <laughs> ท่านคิดท่าน เป็นคนดื้อคนนั้นหรือเปล่า ท่านทำให้พระบิดาในสวรรค์ถูกมองไม่ดีหรือเปล่า
อืม
นี่คือสิ่งที่ พระเจ้าอยากให้ท่านทำหรือไม่ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลำบากใจมากแล้วก็คิดนานมากแต่ว่า พระเจ้ายืนยันผ่านหลายคนวันนี้ก็เลยจะต้องพูดนิดนึงนะคะพี่น้องอาจจะสัมผัสได้ว่าข้าพเจ้ารู้สึกลำบากใจที่จะต้องพูดแล้วก็แบบเขียนมาอย่างดีเลยพยายามเลือกคำมา ทีนี้ เรากลับมามองที่เราควรจะกลับมามองที่พระเจ้าให้มากนะคะเพราะว่าความเชื่อที่ถูกต้อง มันต้องเริ่มต้นที่พระเจ้าถูกต้องไหมคะ และดำเนินไปกับพระเจ้าและพาเราไปสู่พระเจ้า ดังนั้นจริงๆแล้วถ้าเราพูดว่า เรามาเชื่อพระเจ้าเถอะเราจะได้ความรอดเรามาเชื่อพระเจ้าเถอะเราจะได้รับพระพรเอาจริงๆมันไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เพราะว่าการที่บอกว่ามาเชื่อเถอะเราจะได้รับความรอดมาเชื่อเถอะเราจะได้พระพรมันคือการเอาความต้องการของเราเป็นศูนย์กลาง
อืม
เหมือนแบบว่าไปไหว้พระนั้นสิพระนั้นอวยพรให้มีลูกพระนั้นอวยพรให้หายป่วยคือ
อืม
มันเหมือนรูปประโยคเดียว เลยค่ะแค่เปลี่ยนพระจากพระนั้นมาเป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะค่อยๆชวนพี่น้องพยายามค่อยๆปรับมุมมองมาต้องยอมรับว่าธรรมชาติของคนไทยอ่ะเชื่อเรื่องการอัศจรรย์หมายสำคัญหรือคาดหวังการอวยพรเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของชนชาติเราเนาะ
อืม
มันไม่ใช่ความผิดเราแต่ว่าอันนี้คือความจริงที่เราควรเข้าใจว่าเราเชื่อพระเจ้าพระเยซูเป็นพระเจ้าเพราะนั่นคือความจริง เรามาเชื่อพระเจ้าเพราะนั่นคือความจริงไม่ใช่มาเชื่อพระเจ้าเพราะรับพระพรนะคะ โอเคทีนี้ ต่อมาความเชื่อที่แท้จริงอย่างที่บอกไปก็คือเราจะต้องมีพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นมีพระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางและมีปลายทางที่พระเจ้านะคะ ทีนี้ กลับมาเรื่องเสียงในห้องประชุมนะคะพี่น้องคิดว่าสมัยพระเยซูสอนพระคัมภีร์อะค่ะหรือแม้กระทั่งสมัยเปโตรเปาโลสอนพระคัมภีร์ ทุกคนได้ยินเสียงพระเยซูไหมคะ น่าจะได้ยินเนาะทำไมเขาได้ยินนะคะ พระเยซูมีไมค์ไหม <laughs> ไม่มีไมค์แล้วทำไมทุกคนได้ยินอ่ะคนมารวมกันเท่าไหร่นะรวมอาหารที่เหลือได้10กระบุงอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าคนต้องเยอะสิทำไมเขาได้ยินอ่ะ เขาไม่มีเครื่องเสียงเขามีแค่เสียงพระเยซูหรือแม้กระทั่งเวลาสาวกสอนพระคัมภีร์เปาโลเทศนาทำไมทุกคนได้ยิน
คือเขาตั้งใจฟัง
ทั้งที่ เขาตั้งใจฟัง
ถ้าตั้งใจแล้วมันก็จะได้ยินเพราะคนพูดก็จะ
ถูกต้อง
มันจะเหมือนเสียงดังเสียงกังวาน
ถูกต้องเลยค่ะโอ้โหยังกระเตรียมกันมานะคะเขาได้ยินแม้ไม่มีเครื่องเสียงเพราะเขาตั้งใจฟัง
นี่
ดังนั้นก็เลยนำมาสู่ข้อคิดในการอยู่ร่วมกันในที่ประชุมนะคะประการที่หนึ่งนะคะ อันนี้พูดโดยรวมไม่ใช่พูดหมายถึงข้าพเจ้าเองไม่ได้หมายถึงอาจารย์ชายแต่หมายถึงโดยรวมนะคะ ประการที่หนึ่งคือทุกคนที่ถือไมค์คือคนที่กำลังนำ เห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วย
ทุกคนที่ถือไมค์คือคนที่กำลังนำถ้ามีคนนำ ต้องมีคนตามใช่ไหมคะ ถ้ามีคนนำมันต้องมี <laughs> ถ้ามีคนนำมันจะนำไปทางนึงไปทางนึงอย่างนี้ได้ไหมคะมันต้องไปทางเดียวกันใช่ไหมคะ
นี่
ดังนั้นเองเนี่ยถ้ามีคนนำ ท่านจะขัดขา ไหม ท่านจะขัดขึ้นมาไหม หรือท่านอยากจะนำเองทุกอย่าง
ก็ไม่ควร
การเป็นผู้นำที่ดีนะคะเราต้องยอมให้คนอื่น มีโอกาสนำด้วยนะคะ คือท้ายที่สุดเนี่ยพระเจ้าปรารถนาให้เราทุกคนมีส่วนในการนำแต่ท่านจะไม่สามารถเป็นผู้นำที่ดีได้เลยถ้าท่านไม่เป็นผู้ตามที่ดี นะคะ ก็ต้องให้โอกาสคนอื่นได้ขึ้นมานำด้วยนั่นคือสาเหตุว่าทำไมอาจารย์ชายและข้าพเจ้าเองหนุนใจพี่น้องจังเลยโอ๊ยเตรียมบทเรียนมาค่ะช่วยเตรียมช่วยนำหน่อยนะคะเตรียมบทเรียนมา ว่า ก็ คือเอาจริงๆข้าพเจ้าก็สอนหนังสือเป็นอาชีพ <laughs> ก็ไม่เขินไมค์เอาจริงๆพูดในชีวิตประจำวันนะเขินกว่าสอนอีกอ่ะ แล้วสำหรับท่านเนี่ยก็อยากจะขยายนะคะเต็นท์นะให้ผลัดขึ้นกันผลัดมานำผลัดกันมานำนะคะ เมื่อท่านแทรกขึ้นมาเนี่ย เวลาสมมุติว่าคนคนหนึ่งพูดอยู่แล้วคนหนึ่งแทรกขึ้นมาเนี่ยท่านแทรกขึ้นมาเพราะว่าอะไรท่านคิดว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจากท่านหรือเปล่าบางทีแบบเห็นว่าแบบน่าจะนำไม่ไหวหรือเปล่า หรือ เอาจริงๆถ้าเกิดเป็นความคิดทางสังคมโลกเนี่ยเขาจะคิดว่าการที่เราแทรกขึ้นมาเนี่ย แปลว่าคนที่กำลังนำเขานำไม่ดีหรือเปล่า ถึงแทรกขึ้นมา หรือ มันมีคำว่าการให้เกียรติที่ประชุม นะคะ ประการที่สองนะคะนอกจากที่บอกว่าเราคนที่ถือไมค์อยู่คือคนที่กำลังนำแล้วเนี่ยประการที่สองคือสิ่งที่ท่านแสดงออกสะท้อนที่มาที่ไปของท่าน ทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายวิญญาณ
กายภาพ
ส่วนตัวนะคะปัจจุบันนี้นะคะเมื่อก่อนอาจจะเสียงดังใส่สามีบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เสียงดังแค่กับลูกจริงๆเพราะว่าเรารู้แล้วว่าคนที่เสียงดังตลอดเวลามันทำให้คนอื่นปวดหูเนาะ ลูกเราเองเสียงดังเรายังปวดหูเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบวันนี้นั่งรถมากับคุณหายังบอกเลยเซลาสอนให้เรารู้จักสงบปาก พูดเท่าที่จำเป็นอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้ถามว่า เวลาอยู่ในที่ประชุมทำไมต้องเสียงดัง <laughs> นะคะบางทีก็พยายามจะเข้าใจเนาะแบบว่าอย่างลูกเราเราก็เข้าใจว่าเขาธรรมชาติคนบาปบ้างเด็กน้อยยังไม่รู้ภาษีภาษา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ มันพยายามทำความเข้าใจว่าเอ๊ะ ท่านมาจากครอบครัวที่ชอบตะโกนใส่กันหรือเปล่า หรือพ่อแม่ท่านอาจจะไม่ค่อยฟังท่านท่านเลยต้องตะโกนแล้วก็เลยติดมาเป็นธรรมชาติของท่าน หรือท่านอาจจะชอบเชียร์มวยหน้าทีวีหรือเปล่าเคยเห็นคนข้างบ้านเชียร์มวยไหมคะโอ้โอ้โอ้แบบว่าสนุกไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ประเด็นก็คือเวลาท่านเชียร์มวยอะทีวีคนในทีวีไม่ได้ถูกรบกวนสมาธิเนาะเขาก็ชกของเขาไปอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอยู่ในที่ประชุมคนที่กำลังสอนอยู่คนที่กำลังนำอยู่บางที ตอนนมัสการเนี่ยทุกคนเสียงดังได้นั่นคือสิ่งดีนะคะแต่ว่าคนที่กำลังนำอธิษฐานคนที่กำลังสอนพระคัมภีร์ถ้าท่านเสียงดังขัดขึ้นมาบางทีลืมจะพูดอะไรอะไรเงี้ยนะคะท่านสามารถเอเมนฮาเลลูยาได้อันนี้ดีแต่ว่า เอาแบบ ไม่รบกวนอะนะคะ พูดตรงๆเลยเนาะ ทีวีกับที่ประชุมไม่เหมือนกันเนาะ โอเคในที่ประชุมเนี่ยทุกคนควรจะสนใจที่พระเจ้าอันนี้เห็นพร้อมต้องกันไหมคะ แต่การที่ใครสักคนเสียงดังขึ้นมาอย่างลูกข้าพเจ้าเนี้ยถ้าเสียงดังขึ้นมาแปลว่าเขาต้องการความสนใจ เขาพยายาม เขาตั้งใจที่จะดึงความสนใจเราไปจากพระเจ้าหรือเปล่า นะคะ สิ่งที่ท่านแสดงออกอันนั้นฝ่ายกายภาพเนาะฝ่ายวิญญาณล่ะคะ ถ้าเกิดเราพูดถึงคนที่อธิษฐานเสียงดังในพระคัมภีร์เรานึกถึงใครคะ ฟาริสีทำไมฟาริสีอธิษฐานเสียงดังคะ เขาอวดปะ ขอบคุณค่ะลูก เขาอวดอธิษฐานปะ เขาตะโกนอธิษฐานเพราะเขาคิดว่าพระเจ้าไม่ได้ยินเขาหรือเปล่านะ หรือว่าเขากำลังสู้กับพระเจ้าหรือเขาสู้กับมนุษย์ด้วยกันนะคะ พระเจ้าของคนที่ตะโกนอย่างฟาริสีเนี่ย เป็นพระเจ้าแห่งการโวยวายวุ่นวายหรือเปล่า นะคะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในใจของฟาริสีที่ตะโกนอย่างนั้นเนาะก็ขอให้ในที่นี้ไม่มีใครเป็นเช่นนั้นเอเมนไหมคะ
ตะโกนใหญ่
และประการที่3นะคะ นอกจากผู้นำจะบอกว่าเรียนรู้ในการให้คนอื่นขึ้นมานำแล้วอะประการที่3คือผู้นำคือผู้ที่ฟัง ผู้นำคือผู้ที่ฟังเนาะ ในพระคัมภีร์มีบันทึกไหมคะว่าพระเยซูพูดแทรกฟาริสีตรงไหน
ไม่มี
นะคะ ขนาดพระเยซูเป็นพระเจ้าลงมาเกิดเป็นมนุษย์ยังไม่พูดแทรกเลยอะ <laughs> นะพูดแค่นี้นะ พระเยซูสอนเยอะแต่พระองค์ก็ฟังเยอะด้วย นั่นคือ ทำไมคนถึงเข้าหาพระเยซู เพราะว่าทรงเข้าใจผู้คน ทรงฟังเป็น ท่านรู้ในใจคนเหรอคะ ถึงสอนมากกว่าฟัง วันนี้ท่านฟังเพื่อท่านได้ยินคนพูด ท่านอยู่กับคนแล้วคนพูดมา ท่านฟังเพื่อที่จะสวน หรือท่านฟังเพื่อที่จะเข้าใจเขา หากจะให้คนเข้าหาจงฟัง แล้วมีจริงๆข้อ3เนี่ยขึ้นต้นมาว่าแม้ ผู้นำคือผู้ที่ฟังเนี่ย แต่จริงๆแล้วต่อให้ท่านไม่อยากเป็นผู้นำท่านก็ต้องฟังนะคะ โดยเฉพาะช่วงพระวจนะพระเจ้า ซึ่งในโบสถ์เราก็มีช่วงพระวจนะก็คือช่วงเทศนา อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังนะคะ คำว่าฟังกับคำว่าได้ยินนี่ต่างกันไหมคะ
<laughs>
มันต่างกันยังไงคะ
ฟังคือตั้งใจฟัง ถ้าได้ยิน
ฟังมันคือต้องผ่านกระบวนการบางอย่างในสมอง ได้ยินก็คือ เราเพิ่งดูสารคดีเวลาแบบว่าเด็กคลอดออกมาพยาบาลก็จะปึ๊บปึ๊บข้างหูดูว่าหูได้ยินหรือเปล่า แต่เด็กอาจจะไม่ได้ฟังไอ้ปึ๊บปึ๊บนี่ก็ได้ แต่เขาเช็คการได้ยิน ขอให้เราเป็นคนที่ฟังพระวจนะไม่ใช่ได้ยินนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ควบคุมตัวเอง ไม่ตัดสินใจว่าฉันจะไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่ประชุมก็คือ นอกจากคุณจะไม่เติบโตเองแล้วนะคะ คุณกำลังบั่นทอนพระกายส่วนอื่นด้วย ต ตัวอย่างเช่นเหมือนเวลาเป็นหวัด เวลาเป็นหวัดเรามีอาการอะไรบ้างคะแล้วแต่คนนะบางคนอาจจะเริ่มจากเจ็บคอ บางคนอาจจะเริ่มจากน้ำมูกไหล บางคนอาจจะเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมักจะมีอาการอื่นๆแทรกขึ้นมาด้วย อย่างเช่น ถ้าคุณเริ่มเจ็บคอ อาจจะตามมาด้วยน้ำมูกไหล อาจจะตามมาด้วยเป็นไข้ หรือบางทีถ้าเกิดเริ่มต้นจากเป็นไข้ อาจจะเป็นน้ำมูกไหลหรืออะไรอย่างอื่นตามมานะคะ เพราะฉะนั้นถามว่า ท่านอยากทำอย่างนั้นต่อพระกายของพระคริสต์หรือ นะคะ หวังว่าไม่นะคะ เราไม่อยาก ให้พระกายเจ็บป่วยใช่ไหมเราก็ต้องทำตัวให้เติบโตแข็งแรงเพื่อที่ทุกส่วนก็จะเติบโตแข็งแรงด้วยนะคะ อาจารย์ชายเนี่ยท้าทายเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรื่องของการประกาศและการสร้างสาวกว่า บางคนเราชวนมันนานมาก อย่างที่บอกว่าฟังเทศหลายรอบนะคะ ได้ยินว่ามีคนตอบในห้องประชุมว่าอ๋อที่เขายังไม่มาเนี่ยเป็นไปได้ว่ายังไม่ถึงเวลาของเขาซึ่งอันนี้ข้าพเจ้าเห็นด้วยนะ แต่อาจารย์ชายก็ถามว่าเอ๊ะ ที่เขาไม่มานี่เป็นไปได้ว่าเรา เข้าหาเขาโอเคเราเข้าหาเขาด้วยความจริงของพระเจ้าเนาะแต่วิธีที่เราเข้าไปอ่ะเราทำให้เขารำคาญหรือเปล่า อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ว่าถ้าอยากให้คนเข้าหาเนี่ยให้เราฟังเขา นะคะเว้นแต่ว่า คุณอาจจะไม่อยากให้คนเข้าหาคุณอาจจะแบบโลกส่วนตัวสูงไงก็เลยทำตัวให้คนไม่อยากเข้าหาอันนี้ก็แล้วแต่นะคะหรือไม่อยากให้คนมาหาพระเจ้าแต่ว่าหวังว่าจะไม่มีใครเป็นแบบนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการแสดงออกหรือพฤติกรรมเนี่ยก็ คือมันไม่มีใครสมบูรณ์แบบทุกคนต้องปรับตัวนะคะก็ในที่นี้ก็แค่อยากจะเน้นเรื่องในที่ประชุม กลับมาที่คำถามนะคะกำลังจะจบแล้วท่านได้ทำให้พระบิดาในสวรรค์ถูกมองไม่ดีหรือเปล่า นะคะ เพื่อความสงบ <laughs> แก่มวลมนุษย์ในที่ประชุมนะคะก็ขอให้เราบังคับตนนะคะแสดงสำแดงตนว่าพระเจ้าที่ท่านนมัสการเป็นเช่นไร การมีระบบทั้งในการดำเนินกิจการของคริสตจักรและในที่ประชุมเนี่ย ก็ขอให้เป็นสิ่งที่เสริมสร้างทุกคนนะคะหวังว่าจะไม่มีใครถูกบั่นทอน หวังว่าจะไม่มีใครสนุกอยู่คนเดียวนะคะแต่ทุกๆคนได้จดจ่อพระเจ้าถวายเกียรติพระเจ้าร่วมกันนะคะ